สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือลูกพรุนสดนะคะ ว้ายหล่นหล่น ประเทศไทยเราไม่มี เขาขายในเพจก็เลยลองซื้อมากินดูนะ สั่ง สั่งมาสองโล มาเทสดูดีว่า ไอ้ลูกพรุนเนี่ย รสชาติมันจะอร่อยกว่าผลไม้ไทยไหม หรือรสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวล้างล้างก่อน แล้วเราก็ลองมาชิมกันดูนะคะ บ้านเราไม่มีเนาะ ทั่วๆไปของบ้านเราไม่มีอ่ะ ก็เลยต้องสั่งมานะคะ นี่ ชิมก่อน รสชาติมันจะ หวาน อืม แล้วก็ มีกลิ่นหอม มันเป็นแบบ คงเป็นกลิ่นหอมของผลไม้ชนิดนี้ค่ะ แต่ก็ เป็นเสร็จแล้วก็อร่อยดีค่ะ เนื้อ อันนี้เนื้อมันจะแบบ นิ่มๆหน่อย แต่ไม่เละ ก็ ก็ ก็ใช้ได้อยู่อะค่ะ เนาะ ลอง ลองอีกหน่อย ชืบ นี่ เนี่ย ลูกประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ สั่งมาโลละสองร้อยแปดสิบ สองโล ห้าร้อยหกสิบ บวกค่าส่ง สามสิบบาทเป็นห้าร้อยเก้าสิบ ก็ลองกินดูค่ะ ไปไหนไม่ได้ เราก็สั่งของในเพจทานกันนะคะ อืม ในความหวาน มันจะมีความหอมของมัน จะบอกไม่ถูกว่ามันหอมเปรียบกับ ผลไม้ของไทยอ่ะคืออะไร แต่ก็รู้อยู่ว่ามันมีความหอม ละมุดก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่ใช่ ไม่เข้าใจอ่ะ แต่มันมีความหอมของตัวมันเองอะค่ะ เออ ก็อร่อยดีอะค่ะ อืม กินไปเรื่อยๆก่อนค่ะ นี่ อะไรเนาะติดผม อีกหนึ่งอัน อืม เบ็ดเสร็จ อร่อยดี อร่อยดีนะคะ อร่อยดี ถ้าใคร อันเนี้ย ที่สั่งมา อ่านในเพจนะนะ เขาบอกอันเนี้ยที่สั่งมาลูกพรุน ขนาดเล็ก เขาบอกว่าเนื้อมันจะ เอ่อ กรอบน้อยหน่อย มันจะนิ่มมากกว่าลูกพรุนขนาดใหญ่ เขาบอกมาอย่างนั้นนะในเพจอ่ะ ก็ไม่รู้อะ เราก็เชื่อแม่ค้า ก็เลยลองสั่งมากินดู แต่ก็สั่งแค่ลูกเล็กนะคะ ลูกใหญ่ไม่ได้สั่งมา ก็เลย ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่า อันนั้นแข็งมาก อันนี้แข็งน้อยนะ สั่งยังไงก็เนาะ เราก็กินไป แต่อร่อยดีค่ะ อร่อย สรุปผลรวมว่าอร่อยแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ